ครับวันนี้เรามาเราอยู่ที่งานกาลครั้งหนึ่ง ต่อไปเราจะมาสัมภาษณ์อาจารย์กันว่า อาจารย์งานจบไปแล้ว แล้วก็ศิษย์ต่างๆ ก็ได้กลับมาพบกับอาจารย์ แล้วอาจารย์ได้พบเห็นกับลูกศิษย์เหล่านั้น อาจารย์รู้สึกยังไงกับเขาครับ
ก็รู้สึก ดีใจที่ได้เห็นศิษย์เก่า มาจำนวนมาก แสดงให้เห็นว่าพวกเราเนี่ย <coughs> มีความรัก และสามัคคีต่อกัน หวังว่าในโอกาสหน้าเนี่ยคงจะได้พบศิษย์เก่าๆอีกที่ได้มาร่วมสนุกสนุกกัน โอ้ยตั้งแต่เช้าวันนี้ ทั้งวันเลยเราได้แค่นี้เอง
อ่าต่อไปก็จะเป็นอะไรอาจารย์ของอาจารย์ความรู้สึกของอาจารย์อารยาว่าอาจารย์รู้สึกยังไงต่อ ศิษย์ เก่าที่ได้เข้ามาในงานกาลครั้งหนึ่งในวันนี้นะครับ
อ๋อรู้สึกชื่นใจค่ะ แล้วก็ดีใจที่มีลูกศิษย์เก่าๆที่จบไปแล้วตั้งนานก็ยังมานะคะ แล้วบางคนก็อาจจะมีครอบครัวกันไปแล้ว แต่บางคนก็ยังเหมือนเดิม ก็ลูกศิษย์ขอร้อง แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นไฮไลท์ให้กับงานจะได้สนุกขึ้น ยังไงครูก็ยอมทำเพื่อลูกศิษย์นะคะ ก็พยายาม สารภาพนะคะเมื่อเมื่อคืนเนี่ยตีสองลุกขึ้นมาซ้อม <laughs> กลัวจำเนื้อไม่ได้แล้วมันก็จำไม่ได้จริงๆอะนะค่ะแต่ว่าก็ทำให้ดีที่สุดให้มันสนุกเข้าไว้อะไม่คิดอะไรมากผิดพลาดไปลูกศิษย์เขาก็ให้อภัยนะ
ไปก็จะเป็นของอาจารย์ที่มีอายุน้อยที่สุดและหน้าเด็กที่สุดใน อาจารย์ทั้งห้าท่านนะครับ อาจารย์นั่นคืออาจารย์ลำพึงนั่นเอง
อ๋อเอ่อรู้สึก เอ่อลูกศิษย์เก่งมาก เพราะว่าเตรียมงานกันเองอาจารย์แทบจะไม่ต้องยุ่งเลยค่ะ ก็ภูมิใจ กับความสามารถของลูกศิษย์ค่ะ หนักใจเรื่องแสดงค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกค่ะที่ได้ขึ้นเวทีตื่นเต้น สนุกค่ะ แต่มันยากกว่าการสอนหน้าห้องมาก
หลังจากที่ ฟังอาจารย์พูดแล้วต่อไปแล้วก็จะเป็นพี่ๆศิษย์เก่าที่ได้จบไปแล้ว นั่นคือพี่รุ่นที่ รุ่นพี่รุ่นสิบเอ็ดนะครับ พี่
เบลค่ะ
เต้ค่ะ
พี่รู้สึกยังไงกับงานครั้งนี้บ้างครับ
งานครั้งนี้ใช่ไหมคะ สนุกมากเลย แล้วก็คิดว่าน้องๆจัดงานได้น่ารักมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วนะคะ เพราะว่ากิจกรรมมีตลอดเวลาแล้วก็รวมถึงไฮไลท์ที่เป็นอาจารย์มาแสดงด้วยค่ะ
ใช่แล้วชอบมากๆเลย ปีหน้าอย่าลืมจัดอีกนะคะ แล้วจัดอีกแล้วเดี๋ยวจะมาอีกค่ะ
พี่อยากขึ้นไปแสดงไหมครับ
ได้นะคะพี่ชอบ
พี่ไม่อายนะคะ
ให้ขึ้นไปเอาลูกชิ้นทำไมไม่ขึ้นล่ะครับ
ก็เขาไม่เรียกพี่อะค่ะ
เน้นสวยๆหน่อยสิจ้าน้องดูจากหน้าพี่สองคน
สวยมากค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ ก็
กันปีหน้า
ใช่แล้ว บ๊ายบาย
เอาครับต่อไปเมื่อกี้สักครู่นี้มีการอมลูกชิ้นเกิดขึ้น แล้วมีพี่คนนึงเนี่ยอมแล้วไม่ยอมคายออกอมจนถึงตั้งแต่กลางงานจนจบงานก็ยังไม่เลิกอมอีกเอ๊ะพี่คนนั้นคือใครนะเฮ้ยพี่คนนี้นี่หว่า อ้าวพี่นุ่นพี่นุ่นนั่นเอง พี่นุ่นนั่นเอง
ค่ะ
ทำไมพี่นุ่นยังไม่เลิกอมลูกชิ้นออกยังไม่คายลูกชิ้นออกอีกล่ะครับ
เก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างตอนที่อม
ฮะ
ตอนอมลูกชิ้นรู้สึกยังไงบ้างครับ
จะอ้วกแล้วค่ะ คะ
และรู้สึกยังไงที่ก่อนขึ้นเวทีรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกเออค่ะ ไม่เดินอยู่ดีๆนะคะ ก็มีน้องเดินมาเออลากลากลากขึ้นเวทีไปค่ะ ไม่เอาแล้ว
แล้ว สุดท้ายนี้ก็รู้สึกรู้สึกงานวันนี้รู้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจนะคะ ได้มาเจอเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ค่ะ ค่ะ เฮ้ยพอแล้ว ไอ้บ้า
จำบทเรียนคราวนี้ไว้นะครับแล้วคราวหน้าเนี่ยก็มาแก้ปัญหากัน นะครับ ส่วน ตลอดเวลาที่ทำงานมาเนี่ยสองเดือนกว่าเนี่ย พี่ก็พอจะฟังหลายๆคนพูดมานะครับว่า น้องคนนั้นก็ช่วยคนนั้นก็ไม่ช่วยคนนั้นก็มีงานต้องทำคนนี้ก็ต้องทำ ทุกคนมันก็มีงานทั้งนั้นนะครับ